เครื่องบินขับไล่ F-22 Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศ Air Superiority Fighter ที่พัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin และ Boeing สำหรับกองทัพอากาศสหรัฐครับ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก คุณสมบัติเด่นของ F-22 Raptor เทคโนโลยี stealth เทคโนโลยีออกแบบให้มีคุณสมบัติล่องหน หรือตรวจจับได้ยากด้วยเรดาร์ทำให้สามารถเข้าใกล้เป้าหมาย หรือหลบหลีกการตรวจจับของศัตรูได้ดีเยี่ยม ความเร็วและความคล่องตัวสูง สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง หรือ Super Cruise ได้โดยไม่ต้องใช้สันดาปท้าย ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง และเพิ่มพิสัยการบิน นอกจากนี้ยังมีความคล่องตัวสูงมากในการต่อสู้ทางอากาศ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธขั้นสูง ติดตั้งเรดาร์ AESA ที่ทรงพลัง ระบบเซ็นเซอร์ที่ทันสมัย และสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ทั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ และระเบิดนำวิถีสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน การรวมข้อมูล ระบบคอมพิวเตอร์สามารถรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อสร้างภาพรวมของสถานการณ์การรบที่ชัดเจนและแม่นยำให้กับนักบิน บทบาทหลัก F-22 Raptor ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจหลักในการครองอากาศ นั่นคือการเข้าปะทะและทำลายเครื่องบินข้าศึก เพื่อให้กองทัพอากาศสามารถปฏิบัติการอื่น ๆ ได้อย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตาม F-22 Raptor ถูกผลิตในจำนวนจำกัดประมาณ 187 ลำ และปัจจุบันไม่มีการผลิตเพิ่มแล้ว เนื่องจากต้นทุนที่สูงมาก และการเปลี่ยนแปลงของภัยคุกคามทางอากาศทำให้สหรัฐหันไปพัฒนาระบบเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 Next Generation Air Dominance แทนครับ